สวัสดีท่านผู้ชมมือด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับอาซาซา765นั่นเอง วันนี้ก็จะมารีวิวของปืนของเก่านี่ ข้อมือของเก่า แล้วก็ระเบิดของเก่าอันนี้เป็นระเบิดอันนี้เป็นของ3อย่างที่เก่าหมดเลย ก็มีปืนนะยิงไปก็จะมีเสียง นี่ อันนี้ก็จะระเบิดนะสีดำนี่นะ นี่ข้อมือเอาไว้จับโจร แป๊บนึงนะ
ตอนนั้นมีใครดูอยู่
ดูว่าเสียก่อนได้ไหมอ่ะ
อืม โอ้ก็มานั่งดูข้างบน
นี่ครับ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเสียงหน่อย
อะไร ก็เบาจะสุดอยู่แล้วเนี่ย
แม่ก็บอกให้อูขึ้นมานั่งดูข้างบนมันแยกกันอยู่ได้ไหม โอ้โหอูว่าพ่ออูอ่ะ รู้ว่าไหนอยู่แล้วทะเลาะกันก็แยกกันอยู่อยู่ห่างๆไปเลย ได้ไม่มีเรื่องไม่มีปัญหา
โอ้ย ไม่ได้ แป๊บนึงครับ ไปเอาหมวกมาก่อน ก็นี่ไง
ภาษาอ่านไม่ออกภาษาอะไรวะ
มาดูจากปืนระเบิด
นอนเกลื่อน
รีวิวไว้แล้วพี่เต
บุ้มบะบุ้ม
นี่แกะ
เอาระเบิดมา
บะบุ้มบะเออ
พี่เตนะ
อันเนี้ยใส่ต้องใส่เนาะ
ดูอะไร เออหล่นเลย
หมวก อันนี้ที่แท้จะเอามาเล่นตำรวจนะตำรวจที่จริงจะมีหมวกใช่ปะล่ะ
ไปนอนทำไมตรงพื้นน่ะ
ใครเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่ก็เหยียบอ่ะ
เฮ้ย อย่ามาโลต้องถ่ายคลิปดิ
อืม
อ้าวแล้วทิ้งคุณไว้คนเดียวเนี่ย
แป๊บนึงครับ
อีไม่ดีเลยนะแล้วใครมาสอยอ่ะ
แป๊บนึงครับอุ้ย
เอ้ยพันเป็นไร
เปิด
เอาตังค์เปล่า
นี่ครับ
เอาตังค์เปล่า6 บาท มันนี่มันนี่มันนี่ มันนี่มันนี่ฟัง
ต้องฟังด้วย
จ้าลิงจ้าทุย
เอาไป
ระเบิด ถอดไม่ได้แล้วครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแม่จะงง
สวัสดีฮะ
มองไม่เห็น เลิกเหอะ
360 องศาเหรอคุณ น้องเขาแอบฟังอยู่นะเว้ย น้องเขาแอบฟังอยู่นะ น้องเขาแอบฟังอยู่นะ ให้หูฟังให้มันไปแล้วด้วย
ไม่เหรอ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
คนบ้านไหนมีหูกุดวะ
มีรีวิวแค่นี้คลิปออกจะสั้นนะครับ
สมบัติเรามันเยอะไปแล้ว
ไปแล้วนะครับ
ยังไม่
อย่าลืม
ใครถามพวกคุณ
กด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ
แล้วก็วางสายทันที แล้วภาษามันอ่านออกไหมัถามเลยเนี่ย
สวัสดีคร บ
ไหน
ไปแล้วบุ้ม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 แล้วไม่ เราเอาปืนที่ร้ายแรงมา
อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเชื่อ Korean หรือไม่ก็ภาษาเกาหลีเนี่ยเกาเหลาภาษาเกาเหลา
เฮ้ยแป๊บนึงครับ ลืมรีวิวนี่
พี่เขา อ่านออกเลยเหรอ
ไม่ออก
รู้ไหมครับ นี่ เอ้ยยิงไม่ได้ ได้ยินเสียงไหมครับโอ้ยล้ม นี่ครับ ลูกกระสุนตรงนี้มันจะหมดครับ